นี่นะฮะวิธีแกะ เรามาดูวิธีแกะ วิธีแกะ นะ นะเห็นไหม นี่ถึงขั้นเอากล้องมาถ่ายกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับตลอดกับกายวันนี้เราอยู่ที่ ชายหาดชะอำอีกแล้วจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งอยู่คู่กับชายหาดชะอำนะครับก็คือพวกที่ เป็นแม่ค้าขายพวกปูนึ่งอะไรพวกนี้นะครับแต่เราจะไม่แบบว่าพาไปดูเจาะลึกวิถีชีวิตเขาหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราจะพามาดูวิธีการแกะปูม้ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะแกะปูม้ายังไงกันเผื่อได้เอาไปเป็นเทคนิคในการแกะปูกันได้นะครับไปไปเราไปดูกันจ้า มาแล้วมาแล้ว ครับ เอา เอาเอาตัวไหนมาเอาแบบมีไข่ป่ะ
ไม่มีอะวันนี้
ไม่มีใช่ไหมครับ
มีไข่อยู่ตัวเดียวแหละวันนี้
อ๋อเหรอ
นอกนั้นเป็นเนื้อหมดเลยแต่ตัวสวยตัวใหญ่
งั้นก็เอาเอานี้ถุงหนึ่งครับแล้วก็ เอาอะไรอีก
กุ้งเอาไหม
ไม่ <laughs> เอาครับ เอาหมูทำไมเอ่อวันนี้
ตัวใหญ่
แมงดาตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ไม่มีของเลยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืม อ่า กินหมดไปละไม่หมด
กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมามาอีกรอบหนึ่งไงถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะกินไม่หมดไง อ่ะเอาเอามาอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ
แยกเครื่องแบบเดิม
เหมือนเดิมครับ
ถ้ากุ้งมา ป้าก็ว่าเออหายเงียบไปแล้ว
ไม่เอาครับ เพิ่งจะมาได้นี่แหละ
แต่ปูตัวใหญ่นะ
อ่าครับโอเค
เอากี่ชุดลูกวันนี้
ใหญ่เอาชุดเดียวกันครับขอแบบว่าเอามานั่งกินอันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็
พรุ่งนี้กลับใช่ไหมกลับพรุ่งนี้
ยัง ยังยังอยู่อีกอีก
โอ้อยู่หลายวัน
คืนหนึ่งครับ อยู่สองสองวันครับ นี่นะฮะวิธีแกะ เรามาดูวิธีแกะ ไปที่นู่นอ่าซื้อไปแล้วแกะไม่ได้ <laughs> แกะเท่าไหร่เละทุกที นะฮะ วิธีแกะ นะ นะเห็นไหม นี่ถึงขั้นเอากล้องมาถ่ายกันแล้วนะเดี๋ยวนี้
ต้องมาถ่ายเลย
อ่า
ปกติไม่ได้ถ่ายไง แกะมามาถึงก็มาแวะเอาเลย
อ๋อ ใช่ใช่ เอาซื้อไปต้มกินเองตอนที่อยู่ที่นู่นไปซื้อต้มกินเองแกะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เละหมด
เละหมด
สรุปแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอ่า
วันเดียวลูก
เก้าเก้าอี้ให้นั่งเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมวันเดียว
วันเดียวอ๋อ
วันพุธวันเดียว แต่คนมันมีอยู่แล้วที่ตัวเราจำเหลือ ใช่ไหม
ใช่
เออ เรื่องอื่นคุยกันทีหลัง
ไงเอาออกง่ายง่ายผมดึงกระจัดกระจายหมดเลย
กุ้งนะยังกินง่ายนะพูดถึงว่าปูถ้าไม่แกะเนี่ยไม่ได้กินแน่นะ
ปูนี่ ถ้าแกะไม่เป็นนิดไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้กินแน่ แมงดาก็ไม่มีลูกตอนนี้ในป้าต้องเอาไซส์ใหญ่
อ๋อเหรอ
แพงด้วย
อื ม
ของมันไม่มีตอนนี้ กินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้นะตัวมันใหญ่
ครับผม
ป้าเขาให้มะม่วง มะม่วงก็แพง
แพงนะเนี่ย
โลตั้งสิบแปดบาทยี่สิบ
อะไรสิบแปดนะเนี่ยป้าซื้อโชคอนันต์โลสี่สิบนะ
ในตลาดหนองบ้วยอะโลสิบแปดยี่สิบ
อืม
ใช่ไหม แฟนไปหาซื้อสามสี่วันแล้วแฟนก็ไปซื้อฝากหนองบ้วยไม่มี เนี่ยมาซื้อที่เขาแม่ค้าไปซื้อโตมาเนี่ยโลสี่ไปกินเลยไหม ใส่ถุงไหมหรือว่าแบบนี้ไปใส่ถุงดีกว่านะ
เอาใส่ อ่าวางแบบ ใส่ถุงก็
ใส่ถุงมองดูดีหน่อย
และนี่ก็เป็นเทคนิคการแกะปูม้าของแม่ค้าที่ชายหาดชะอำนะครับ ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือ พาไปทำอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ